สองพรานผจญหมู่บ้านอาถรรพ์ณ ลานหน้ากระท่อมในช่วงยามเย็นของวันหนึ่ง ทิดหมาย ทิดอาจ และเท่าเฟื่อง ก็ออกมานั่งสังสรรค์กันดังเช่นทุกครั้ง หากว่ามีเวลาว่างตรงกัน ทั้งสามนั้นมีอาชีพเป็นนายพราน แต่ทว่าเท่าเฟื่องนั้นได้ปลดระวางปืนของเขาลงไปแล้ว เหลือก็แต่ทิดหมายและทิดอาจที่ยังคงยึดมั่นอยู่กับอาชีพพราน ทั้งทั้งที่ก็เคยมีโอกาสจากการชักชวนจากพวกของนายจ้าง ให้เข้าไปทำงานในบริษัทของพวกเขา แต่ทว่าสองนายพรานนั้นก็ปฏิเสธ เลือกที่จะอยู่เป็นนายพรานต่อไป เออนี่ตา ฉันถามอะไรหน่อยสิ ทิดหมายเอ่ยถาม อืมอืมว่ามาว่ามา เท่าเฟื่องว่าก่อนจะกระดกเหล้าป่าเข้าปาก ค่ะ ก็ตอนนั้นฉันเคยได้ยินเรื่องคนเมืองเขาคุยกันว่า หากข้ามเขาพวกนั้นไปอีกสามสี่ลูก เหมือนจะมีหมู่บ้านของคนอยู่ ข้าเลยอยากจะถามตาว่ามันมีจริงใช่ไหม ไอ้หมู่บ้านอะไรเนี่ย อืม มันก็น่าจะจริงอยู่เหมือนกัน เพราะสมัยที่ข้ายังเป็นหนุ่มๆ ข้าก็เคยได้ยินได้ฟังเรื่องนี้ มาจากครูพรานของข้าเช่นกัน เท่าเฟื่องว่า แล้วตาไม่เคยไปที่นั่นบ้างเลยเหรอ ข่าวนี้เป็นทิดอาจเอ่ยถามบ้าง ยังเลย ตั้งแต่เป็นพรานหัวดำจนกระทั่งเป็นพรานหัวขาว ข้าก็ยังไม่เคยไปที่นั่นเลยสักครั้ง และอีกอย่างนะ ข้าก็ไม่เคยคิดที่จะไปที่นั่นด้วย ไกลก็ไกล แถมยังไม่รู้เลยว่าที่นั่นจะเป็นยังไงบ้าง สู้กลับมานั่งกินเหล้าปลาแกมกับพวกเนื้อเก่งผัดเผ็ด แค่นี้ข้าก็มีความสุขแล้ว ไม่แน่นะตา ที่นั่นอาจจะมีจ้ำบะขาวๆรอตาอยู่ก็ได้นะ ฮ่าฮ่า ทิดหมายเอ่ยแซวขึ้น เฮ้ย ถึงมันจะมีจริงๆอย่างที่พวกเอ็งว่า ข้าเองก็คงจะไปไม่ไหวหรอกว่ะ อายุปูนนี้แล้ว โธ่ น่าเสียดายจังเลยตา ทิดหมายเอ่ย จะเสียดายไปทำไมหรอวะ หรือนี่อย่าบอกนะว่า พวกเอ็งจะไปที่นั่นกันนะ เท่าเฟื่องเอ่ยถาม แค่คิดคิดไว้นะตา พอดีอยากจะไปหาโป่งใหม่ๆนั่งด้วยนะจ๊ะ อีกอย่างถ้ามันดีจริงๆ รอบหน้าเราก็พานักท่องป่าไปเที่ยวได้ ใช่ใช่ จะได้ไม่จำเจอีกด้วย แถมยังโกงค่านำทางได้อีกมากโขเลยนะฉันว่า ทิดอาจเอ่ยขึ้นมาสำทับ ก็แล้วแต่พวกคนหนุ่มอย่างพวกเองก็แล้วกัน ยังไงก็อย่าประมาทเชียวล่ะ ป่าก็ป่า คืบก็ป่า ศอกก็ป่า อย่าหาได้ไว้ใจอะไรเด็ดขาด จ้าตา พวกฉันสองคนจะระวัง ทิดหมายกล่าวตอบก่อนที่จะพากันนั่งพูดคุยสวนเสเฮฮาอะไรกันไปเรื่อย วันเวลาค่อยๆผ่านไปอย่างนี้เรื่อยๆกระทั่งทิดหมายและทิดอาจต่างก็พูดคุยตกลงกันเอาไว้ว่า พรุ่งนี้เช้าคนทั้งสองจะออกเดินทางเข้าป่ามุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล และระหว่างทางจะมองหาโป่งขัดห้างยิงสัตว์เอาไว้ด้วยเผื่อวันหน้าวันหลังป่าแถบนี้จะไม่มีสัตว์ให้พวกเขาได้ล่า ดื่มกันอีกหน่อยเราก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนได้แล้วนะเว้ยไอ้ทิดอาจประเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไม่มีแรงเดินเอา ทิดหมายกล่าว ได้ได้ขออีกสักสามสี่กึบก็แล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมคำที่ข้าบอกด้วยก็แล้วกันให้จำกันเอาไว้เสมอว่าอย่าประมาทโดยเด็ดขาด ยิ่งป่าที่เราไม่เคยเข้าไปด้วยแล้วล่ะก็หืมอาจจะมีอะไรนอกเหนือกว่าสัตว์ป่าก็ได้พวกเองทั้งสองคนพอจะเข้าใจที่ข้าพูดนะ จ้าตาพวกฉันสองคนสัญญาว่าจะไม่ประมาท ทิดหมายกล่าว เวลาค่อยๆผ่านเลยไปอย่างเรื่อยๆจวบจนกระทั่งถึงเช้าวันใหม่ ทิดอาจและทิดหมายต่างก็พากันเดินแบกหิ้วสัมภาระมารวมกันยังตรงชายป่าท้ายหมู่บ้าน พร้อมไหมวะไอ้ทิดอาจ ทิดหมายกล่าวทักถาม พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราก็เดินทางไปกันเลยดีกว่าประเดี๋ยวค่อยไปหาที่พักกินข้าวกินปลากันระหว่างทาง ทิดหมายกล่าวก่อนจะออกตัวเดินนำเข้าไปยังป่าข้างหน้าที่คุ้นเคยอย่างทันที การเดินทางของวันแรกค่อยๆผ่านพ้นไป จนกระทั่งมาถึงเย็นย่ำ ทั้งสองจึงตัดสินใจที่จะหยุดพักแล้วขึ้นไปนอนพักค้างกันอยู่ข้างบนห้างเก่า ซึ่งเป็นห้างที่พวกเขาเคยได้ขัดเอาไว้ตอนที่เข้ามาหาล่าสัตว์ เป็นยังไงบ้างวะเพื่อนเอาดื่มนี่แก้เมื่อยหน่อย ทิดหมายกล่าวพางยื่นแก้วที่ทำมาจากกระบอกไม้ไผ่ใบเล็กๆส่งไปให้กับทิดอาจ ขอบใจขอบใจ ทิดอาจพูดพร้อมกับยื่นมือออกไปรับ ก่อนจะกระดกเข้าปากรวดเดียวจนหมดแก้ว อาย เป็นไงเอานี่เนื้อเค็มแก้มหน่อยประเดี๋ยวมันจะกัดกระเพาะเอา เออแล้วนี่คืนนี้พวกเราจะอยู่เฝ้ายิงสัตว์กันดีเปล่าวะหรือว่าจะนอนพักกันเลย ทิดอาจเอ่ยถามพางหยิบเอาเนื้อเค็มเข้าปากเคี้ยวกินอย่างยับยับ ก็ถ้ามันผ่านทางมาในตอนที่เรายังไม่ได้นอนกันก็คงจะต้องจัดการมันละวะเพื่อน อย่างน้อยๆเอาไว้เป็นเสบียงก็ยังดี อืมเอาอย่างนั้นก็ได้ เมื่อพูดคุยตกลงกันพอเข้าใจแล้วทั้งสองคนก็หันมานั่งจิบเหล้าแก้เมื่อยกันต่อ กระทั่งถึงเวลาที่มืดค่ำพอสมควรทั้งสองเห็นว่าไม่มีสัตว์ป่าลงมาจึงได้พากันเอนหลังลงไปนอนกับผืนห้างแล้วเอาผ้าขาวม้าห่มคลุมกายป้องกันความหนาวเหน็บในช่วงกลางดึก ไม่นานทั้งสองพรานในวัยหนุ่มก็พากันผล็อยหลับลงไปอย่างง่ายดาย เช้าในวันต่อมา ทั้งสองก็พากันไปปีนลงมาจากห้าง ก่อนที่จะช่วยกันติดไฟหุงข้าวและย่างเนื้อ เออนี่ไอทิดไม้ วันนี้เราจะตัดเข้าทางลัดกันเลยดีไหม ทิดอาจเอ่ยถาม ในขณะที่กำลังนั่งรอข้าวสุก เอาสิ ก็ดีเหมือนกัน จะได้ย่นระยะทางได้อีกหน่อย ทิดหมายพูดอย่างเห็นดีเห็นงามด้วย ขันเมื่อทั้งสองคนได้จัดการกับข้าวและเนื้อย่างจนอิ่มเรียบร้อย ก็พากันออกเดินทางกันต่อทันที ทิดหมายพากันเดินลัดเลาะไปจากเส้นทางเดิม ตามที่ได้พูดคุยตกลงไว้ก่อนหน้า แล้วเบี่ยงตัดขึ้นไปบนสันเขา เส้นทางที่เต็มไปด้วยป่าอันรกเหลือ และอุปสรรคจำพวกเถาวัลย์และพุ่มไม้เลื้อย ทำให้เขาทั้งสองคนจำต้องออกแรงใช้มีดฟาดฟันเพื่อเปิดทาง โอ้ย คิดถูกหรือคิดผิดกันแน่วะ ที่จะมาทางลัดกันเนี่ย ทิดหมายบ่นขึ้นมาเบาๆ เอานาไม่แน่ข้างหน้านี้อาจจะเป็นพื้นที่โปร่งโล่งก็ได้นะโว้ย สาธุ ขอให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะทีวะ ทั้งสองยังพากันก้มหน้าก้มตา ฟาดฟันพวกกิ่งไม้ที่ย้อยลงมาและเกะละกะ ไม่นาน พวกเขาก็พากันหลุดออกมายังพื้นที่โล่ง ตามวาจาของทิดอาจที่เคยบอกไว้ โอ้ย นึกว่าจะตายอยู่ในดงบ้านั่นเสียแล้ว ทิดหมายพูดออกมาอย่างเหนื่อยอ่อน พร้อมกับโยนมีดในมือของเขาลงไปที่พื้น แล้วทิ้งตัวนั่งลงไปอย่างรวดเร็ว เอา นี่น้ำ ค่อยๆกินล่ะ ประเดี๋ยวมันจะหมดเอาเสียก่อน ทิดอาจว่าพางยื่นส่งกระบอกน้ำไปให้ ขอบใจขอบใจ ทิดหมายกล่าว พางหยิบกระบอกน้ำของทิดอาจมาจิบ เพื่อดับกระหายแก้กระหาย เออนี่ นี่มันก็น่าจะเที่ยงบ่ายๆแล้วล่ะมั้ง ข้าว่าเรามากินข้าวกันก่อนเถอะวะ ทิดอาจว่า อืมอืมเอาสิเอาสิ ข้าเองชักจะหิวแล้วเหมือนกัน กล่าวจบ ทั้งสองก็แกะห่อข้าวขึ้นมากิน ก่อนที่อีกสักพัก พวกเขาจะออกเดินทางกันต่อ ท่ามกลางป่าอันรกเหลือ แต่โล่งเตียน มันก็ทำให้พวกเขารู้สึกปลอดโปร่ง เดินกันไปได้อย่างไม่ลำบากเท่าใดนัก เสียงนกเสียงกา และเสียงของสัตว์อื่นๆ ต่างก็พากันส่งเสียงร้องขึ้นมา ทำให้บรรยากาศของป่าไม่เงียบเหงา ทั้งสองเดินทางกันไปได้อีกสักพัก พันสายตาของทิดหมายก็เหลือไปเห็นเข้ากับร่องรอยของอะไรบางอย่าง ทิดหมายหยุดชะงักฝีเท้า ก่อนจะหันไปชี้ให้ทิดอาจได้ดู นี่มันรอยฝนเล็บของหมีนี่หว่า ยังดูใหม่ๆอยู่เลย ทิดอาจว่า ก็ใช่นะสิ ข้าว่าแถวนี้อาจจะไม่ปลอดภัยซะแล้ว ทิดหมายพูดขึ้นมาเบาๆ พางสอดสายสายตาไปมาอย่างคนที่ระแวดระวังภัย ถ้าอย่างนั้นเราก็รีบเดินออกจากที่นี่กันเถอะวะ ประเดี๋ยวมันกลับมา พวกเราเองจะเหนื่อย ทิดอาจว่า แต่ยังไม่ทันที่คนทั้งสองจะทันได้ก้าวเดิน ผ่านพวกพุ่มไม้ดงไม้ก็พากันสั่น ก่อนจะมีเสียงวิ่งมาดังสวบๆ ตรงเข้ามาทางที่พวกเขายืนอยู่ บรรลัยแล้วล่ะงานนี้ ทิดอาจสบถก่อนจะกระชับปืนของเขาขึ้นมา ไม่นานร่างอันใหญ่โตของหมีควายตัวสีดำก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับพุ่งเข้ามาหาที่พวกเขาอย่างรวดเร็ว ปืนของทั้งสองกระบอกแผดคำรามออกมาแทบจะไหนพร้อมกัน แต่ทว่ามันก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งร่างอันใหญ่โตของมันได้ มันยังคงควบเข้ามาหาคนทั้งสองอย่างรวดเร็วจนต้องพากันแตกแยกออกไปคนละทาง ระวังตัวด้วยโว้ยไอ้ทิดอาจ ทิดหมายร้องตะโกนบอกเพื่อน ไอ้หมีควายตัวสีดำมาเมี่ยม ยืนมองซ้ายมองขวาไม่รู้ว่าจะโจมตีคนไหนดี นั่นจึงให้ทิดหมายสบโอกาสรีบผัดยัดเปลี่ยนกระสุนลูกใหม่ แต่ทว่าในจังหวะที่กำลังงัดปืนกลับมาอยู่นั่นเองพันจู่ๆร่างไอ้หมีควายตัวใหญ่มันก็เลือกที่จะพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วก่อนที่จะยืนขึ้นสองขาแล้วใช้ขาที่อยู่ส่วนหน้าตะปบเข้ามาที่หัวของทิดหมาย ฟึบ แรงกดและน้ำหนักตัวอันมหาศาลที่พุ่งผ่านหนังหัวของทิดหมายไป ทำเขารู้สึกเย็นวาบไปทั้งไขสันหลัง เดชะบุญที่ในเสี้ยววินาทีนั้นเขาได้ตัดสินใจพุ่งตัวออกไปอีกทางด้านข้าง หากเลือกที่จะยกปืนขึ้นยิงป่านนี้หนังหัวของเขาจะต้องเปิดออกมาแล้วเป็นแน่แค่คิดก็สยิมกึ๋ยแล้ว แต่ในขณะที่เขากำลังม้วนตัวขึ้นมานั่งพันสายตาก็เห็นว่าพรานอาจกำลังยกปืนขึ้นส่องไปที่ร่างของไอ้หมีควายยักษ์ ก่อนที่อีกเพียงไม่กี่เสี้ยววิ เสียงของกัมปนาทก็แผดลั่นขึ้นมาดังเปี้ยง มันร้องออกมาอย่างเจ็บปวดเมื่อถูกคมกระสุนฝังเข้าไปที่บริเวณท้ายทอย มันสวนเซเดินเข้าหาต้นไม้ก่อนที่จะต้องสิ้นใจเมื่อถูกคมกระสุนปืนของทิดหมายเข้าไปอีกนัด ไม่เป็นไรใช่ไหมทิดหมาย เสียงของทิดอาจร้องตะโกนถามพร้อมกับก้าวเดินเข้าไปหา ไม่ไม่ข้าไม่เป็นอะไรแต่เกือบอยู่เหมือนกัน ทิดหมายกล่าวตอบพลางยกเอามือขึ้นมาลูบหัว ไปกันเถอะประเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็คงต้องหาที่พักขัดห้างกันแล้วล่ะวะ ทิดอาจว่า ทิดหมายเองก็เห็นด้วย ทั้งสองพากันก้าวเดินต่อไปกันได้อีกสักพักก็จำต้องมองหาต้นไม้เพื่อขัดห้าง และเมื่อได้ต้นไม้ที่หมายใจทั้งคู่ก็ช่วยกันออกไปหาตัดไม้แล้วทำการขัดห้างขึ้นมาอย่างเร่งรีบ พวกเขาใช้เวลากันอยู่พักใหญ่ๆห้างที่พอสำหรับสองคนนั่งพักก็สำเร็จเสร็จสิ้นก่อนที่ดวงตะวันชิงพบ ทิดอาจและทิดหมายรีบเร่งลงมาช่วยกันติดไฟก่อนจะทำการหุงข้าวปิ้งเนื้อเพื่อเอาไว้กินกันในตอนค่ำขันเมื่อทุกอย่างสุกจนได้ที่ทิดหมายและทิดอาจจึงได้ช่วยกันดับกองไฟแล้วพากันป่ายปีนขึ้นไปยังด้านบน ทั้งคู่นั่งกินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อยด้วยจะเป็นเพราะความหิวหรืออย่างไรก็ไม่ทราบจึงทำให้เนื้อเค็มที่แสนจะธรรมดากลายมาเป็นอาหารอันโอชะแสนอร่อย ไม่นานข้าวที่หุงกันขึ้นมาก็หมดเกลี้ยงซะจนไม่เหลือติดกระบอก โอ้ย อิ่มแป้เลยเว้ย ทิดหมายว่าพร้อมกับเอนเอาหลังไปพิงไว้กับต้นไม้ พรุ่งนี้เองคิดว่ายังไง เราจะข้ามเขาลูกนั้นก่อนมืดไหม แล้วที่หลังเขานั่นมันจะมีหมู่บ้านจริงๆอย่างที่คนเมืองพวกนั้นบอกกันหรือเปล่า ทิดอาจหันมาเอ่ยถามพร้อมกับรินเหล้าป่าส่งไปให้ ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะแต่ก็ต้องลองดูเผื่อจะมีสาวๆสวยๆรอคอยพวกเราอยู่ก็ได้นะเว้ย หรืออาจไม่แน่ว่าเหนือคู่ของพวกเราอาจจะอยู่ที่นั่นก็เป็นไปได้นะเฮ้อเฮ้อ ทิดหมายกล่าวออกมาอย่างเป็นตุเป็นตะก่อนจะยกเหล้าเข้าปากจนหมดแก้ว เอ็งนี่ก็ทำพูดไปเรื่อย เอาเอาหรือว่าเอ็งไม่อยากมี ทิดหมายย้อนถาม ไอ้อยากมีมันก็อยากอยู่หรอกแต่มันจะเป็นจริงอย่างที่เอ็งพูดไหมเล่า เอา คนเรามันก็ต้องมีความฝันกันเอาไว้ก่อนสิวะเฮ้อเฮ้อ ทั้งสองนั่งพูดคุยกันจนดึกดื่นและก็ดูทีท่าว่าไม่น่าจะมีสัตว์ตัวไหนที่จะผ่านทางมา นั่นเองจึงทำให้ทิดหมายและทิดอาจตัดสินใจที่จะเอนหลังลงนอนเพื่อพักผ่อน แต่ทว่าเมื่อทั้งคู่หลับลึกลงไปได้ไม่นาน พันความเหน็บหนาวของใจกลางป่าใหญ่ก็ทำให้ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่ดื่มกันเข้าไปนั้น พันก็ได้ค่อยๆสลายหายไป ความเย็นทำให้ทิดอาจเริ่มรู้สึกตัวเขาค่อยๆเอื้อมมือไปคว้าผ้าขาวม้าที่วางอยู่ข้างๆหัวนอน พันนั้นหูของเขาก็แว่วได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างที่ดังแทรกขึ้นมากับเสียงของหยดน้ำค้าง ที่ตกลงมากระทบเข้ากับผืนใบไม้แห้ง ดังเหมาะๆแม่ๆทิดอาจ ทิดอาจ เสียงนั้นดังขึ้นมาจากทางด้านล่างทิดอาจพยายามเงี่ยหูฟังอยู่อีกสองสามครั้งก่อนที่เขาจะตัดสินใจลุกขึ้นมานั่งแล้วเพ่งมองลงไปยังด้านล่าง นั่นเองเขาก็ถึงกับต้องตกตะลึงตาเบิกค้างเพราะสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันก็คือเท่าเฟื่อง ทิดอาจ ทิดอาจ เสียงของเท่าเฟื่องที่ยืนอยู่ทางด้านล่างร้องเรียกขึ้น เท่าเฟื่องเท่าเฟื่องมาที่นี่ได้ยังไง ทิดอาจร้องถามลงไปเท่าเฟื่องยืนนิ่งพร้อมกับลมหายใจยาวออกมา เออก็แม่ของเอ็งนะสิวะไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้เกิดล้มหัวฟาดเข่ากับหัวบันไดตอนนี้อาการเป็นตายเท่ากันไอ้ข้าก็ดันเดินไปทางนั้นพอดี คนทางบ้านของเอ็งก็เลยวายวานข้าให้เข้ามาตามหาเอ็งกลับไปดูใจแม่เอ็งเป็นครั้งสุดท้าย นี่มันเรื่องจริงหรือเท่าเฟื่องพูดเล่นกันแน่เนี่ยฉันสับสนไปหมดแล้ว ทิดอาจว่า ก็จริงสิวะไม่อย่างนั้นข้าจะลงทุนลงแรงหลากสังขารมาตามหาเอ็งที่นี่ทำไม เท่าเฟื่องว่า แล้วเท่าเฟื่องรู้ได้ยังไงว่าพวกฉันอยู่กันที่นี่ เออพวกเอ็งลืมกันไปแล้วหรือข้าก็เป็นพรานป่า เท่าเฟื่องเอ่ยตอบ เร็วๆเถอะรีบลงมาประเดี๋ยวจะกลับไปไม่ทันดูใจแม่ของเอ็งนะไอ้ทิดอาจ อย่าลงไปเด็ดขาดคนที่ไหนจะมาเดินป่ากันมืดๆอย่างนี้ ทิดหมายว่าผางขยับตัวลุกขึ้นมานั่งก่อนจะหยิบเอาไฟแช็กของเขาออกมาแล้วโยนมันลงไปต่อหน้าของเท่าเฟื่อง เอาไหนลองจุดให้ฉันดูหน่อยสิเท่าเฟื่องหากแกจุดไม่ติดละน่าดู ทิดหมายพูดพร้อมกับเล็งปากกระบอกปืนลงไปยังร่างของเท่าเฟื่องที่ยืนอยู่ยังด้านล่าง เท่าเฟื่องหันขึ้นมามองทิดหมายด้วยแววตาที่โกรธเคืองแต่กันนั้นเขาก็ยอมก้มลงไปหยิบไฟแช็กขึ้นมาถือ ได้ข้าจะจุดมันให้พวกเอ็งได้ดู เท่าเฟื่องว่าแต่ทว่ายังไม่ทันที่เขาจะทันได้จุดพันเสียงกัมปนาทจากปืนของทิดหมายก็แผดขึ้นมาดังลั่นสนั่นไปทั่วราวป่า ส่งคมกระสุนพุ่งเข้าไปเจาะที่หัวของเท่าเฟื่องอย่างจัง โอ้ย เสียงของเท่าเฟื่องร้องขึ้นมาได้เท่านั้นก่อนที่ตัวของเขาจะหงายหลังล้มลงไปนอน เฮ้ยเอ็งจะบ้าหรือยังไงวะไอ้ทิดไม้ไปยิงเท่าเฟื่องเขาทำไมโธ่ ทิดอาจพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจก่อนทำท่าจะปายปีนลงไปจากห้างเพื่อลงไปดูอาการของเท่าเฟื่องที่บัดนี้ได้นอนชักกระตุกตาเหลือกค้างอยู่ทางด้านล่าง เฮ้ยนี่เอ็งจะไปไหนวะไอ้ทิดอาจ ทิดหมายพูดพร้อมกับใช้มือของเขาขวาจับไปที่ข้อมือของทิดอาจ ก็จะไปดูเท่าเฟื่องน่ะสิวะเผื่ออาจจะช่วยอะไรแกได้บ้าง ไม่ต้องไม่ต้องนู่นเอ็งลองแหกตาดูดีๆสิว่ามันคือเท่าเฟื่องหรือตัวอะไรกันแน่ พรานหมายว่า และนั่นก็ทำให้ทิดอาจถึงกับต้องตกตะลึงตาเบิกค้าง เมื่อจู่ๆร่างที่เขาเห็นว่าเป็นเท่าเฟื่องบัดนี้มันได้กลายมาเป็นร่างของเสือโคร่งไปเสียแล้ว เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงกันเขาพูดขึ้นมาเสียงหลง ก่อนนี่แหละสิ่งที่เท่าเฟื่องเคยบอกกับเราไว้ว่าอยู่ในป่าใหญ่ห้ามประมาทโดยเด็ดขาด แล้วเอ็งรู้ได้ยังไงวะว่านั่นมันไม่ใช่เท่าเฟื่องตัวจริง ทิดอาจเอ่ยถาม ก็เอ็งไม่ได้สังเกตอะไรเลยเหรอวะว่าตาของเท่าเฟื่องน่ะมันมีประกายแวววาวเป็นสีเหลืองอย่างกับพวกของเสือโคร่งนะ ทิดหมายกล่าว ข้าขอโทษข้าไม่ทันได้สังเกต ไม่เป็นไรคราวหน้าก็อย่าได้ประมาทอีกล่ะประเดี๋ยวจะอดมีเมียไปซะก่อนฮ่าฮ่า ทิดหมายว่าพางหัวเราะอยู่ในลำคอเบาๆก่อนจะทิ้งตัวลงไปนอนกันต่อ ไม่นานเสียงของพวกไก่ป่าและนกป่าต่างก็พากันส่งเสียงร้องขานขันขายเป็นดังเสียงของนาฬิกาปลุก ทำให้พวกเขาทั้งสองคนนั้นหลุดออกมาจากห้วงภวังค์หลับไหล โอ้ย เช้าแล้วเช้าแล้ว ทิดหมายลุกขึ้นมาพร้อมกับบิดขี้เกียจก่อนที่จะหันไปเอาน้ำมาลูบหน้าลูบตาเพื่อให้ส่างจากอาการง่วงเหงาหาวนอน ทิดอาจเองก็เช่นกันก่อนที่จะพากันไปปีนลงไปยังพื้นเบื้องล่าง ทั้งสองรีบช่วยกันก่อไฟขึ้นมาแล้วทำการหุงข้าวและย่างเนื้อทิ้งไว้ แล้วจึงพากันลุกเดินออกไปดูร่างของไอ้ลายที่กำลังนอนตายตาเบิกค้าง นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกกันว่าเสือสมิง ทิดอาจว่าพางก้มตัวลงไปหยิบไฟแช็กของทิดหมาย นำมาใส่เอาไว้ในกระเป๋าหลังของกางเกง แล้วเองว่าใช่ไหมล่ะขนาดว่าปลอมเป็นเท่าเฟื่องได้นะ ทิดหมายกล่าวตอบ ทั้งสองหยุดมองดูร่างของเสือสมิงตรงหน้าอยู่คู่ก่อนจะกลับไปจัดการกับอาหารที่กำลังลุกได้ที่ ไม่นานหลังจากจัดการกับพวกอาหารจนเสร็จเรียบร้อยทั้งทิดหมายและทิดอาจก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านปริศนาทันที เพื่อจะพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงๆอย่างที่คนเมืองหรือเท่าเฟื่องพูดกันแน่ ขันเมื่อคนทั้งสองได้บุกตะลุยกันมาจนถึงยามบ่าย พันนั้นสายตาของพวกเขาก็ได้เหลือบไปเห็นหมู่บ้านขนาดเล็กๆที่มีกระท่อมตั้งอยู่ติดกันไม่กี่สิบหลังคาเรือน ทิดหมายและทิดอาจถึงกับยิ้มแก้มปีออกมาเพราะสิ่งที่เขาคาดคิดเอาไว้มันมีอยู่จริงๆและค่ำคืนนี้พวกเขาก็จะขอเข้าไปพักอาศัยอยู่ข้างในหมู่บ้าน และก็หวังว่าคนที่นั่นจะใจดีมีเมตตากับพวกเขาทั้งสองคน และเมื่อคิดได้ดังนั้นทิดหมายและทิดอาจก็พากันเดินดิ่งลงไปยังหมู่บ้านนั้นทันที ขันเมื่อพากันลงมาถึงทั้งสองก็ได้พบเห็นเข้ากับเหล่าของพวกชาวบ้าน ที่ต่างก็พากันมามองที่พวกเขาเป็นตาเดียว ทว่านั่นมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกอะไรเพราะจู่ๆก็มีคนสองคนที่พวกเขาไม่เคยรู้จักหรือว่าเคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนเดินเข้ามาในหมู่บ้านของพวกตน และเพียงไม่นานก็ได้มีเสียงของชายคนหนึ่งลองเรียกพวกเขาอยู่หน้ากระท่อม นี่พวกเอ็งจะไปทางไหนกัน เออพอดีพวกฉันเป็นนายพรานเดินมาจากฝั่งทางกะนู้นพอดีเห็นหมู่บ้านของพวกท่านก็เลยว่าจะขอมาแวะพักขังที่นี่สักคืนนะจ๊ะ ทิดหมายกล่าว เอาสินู่นกระท่อมหลังนั้นยังว่างพอดีเจ้าของเขาไม่อยู่แล้วแคบหน่อยแต่ก็น่าจะพอนอนกันได้ ได้จ้ะพวกฉันนอนไม่ยากยังไงก็ขอบใจมากๆจ้ะ ทิดหมายกล่าวพร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ขอบคุณ และในขณะที่กำลังจะเดินไปพักที่กระท่อมหลังนั้นผันจู่ๆสายตาของทั้งคู่ก็ไปพบเข้ากับสาวงามนางหนึ่งซึ่งมีผิวพรรณขาวสะอาดใบหน้าจิ้มลิ้มประดุจนางนางฟ้านางสวรรค์ เฮ้ย เอ็งดูนั่นสิวะเพื่อน เออ ข้าเห็นแล้ว ทิดอาจเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา และหลังจากที่เข้าไปพักกันข้างในกระท่อมแล้ว ทิดหมายก็อดที่จะพูดถึงสาวสวยคนนั้นไม่ได้ จึงได้กล่าวขึ้นมาว่า โอ้ นี่มันคนจริงๆใช่ไหมวะ ทำไมมันถึงได้สวยเหมือนนางฟ้าจังเลย ก่อนนั่นนะสิ หรือว่านี่จะเป็นเนื้อคู่ของข้ากันวะ ทิดอาจว่า เฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าของข้าต่างหาก เพราะข้าเห็นก่อน ไม่จริงอะ ข้านี่แหละเห็นก่อน ทิดอาจว่า แต่ในขณะที่ทั้งสองกำลังวิวาทะกันอยู่นั้น ผันก็มีเสียงหวานๆร้องเรียกพวกเขาทั้งสองอยู่ที่หน้ากระท่อม พี่จ๊ะ พี่ทั้งสอง พี่ทั้งสองหลับกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย ไม่จ้ะไม่จ้ะ ทิดหมายกล่าวก่อนที่จะพากันเดินออกไปข้างนอกกระท่อม นั่นเองจึงได้เห็นว่าเป็นสาวสวยคนที่พวกเขากำลังจะแย่งชิงกันอยู่ เออ มีธุระอะไรกับพวกพี่หรือจ้าน้องสาวคนสวย ทิดอาจรีบพูดขึ้นมาเสียงอย่างหล่อ ก็พอดีคืนนี้ที่หมู่บ้านจะมีการละเล่นรอบกองไฟ นายบ้านจึงให้ฉันมาชักชวนพี่ทั้งสองคนนะจ๊ะ เธอคนสวยพูดก่อนจะยื่นน้ำในขันส่งไปให้ เดินทางกันมาเหนื่อยๆกินน้ำกินท่ากันก่อนจ้ะ ทิดอาจรีบยื่นมือไปรับมากระดกดื่มก่อนที่จะถูกมือของทิดหมายขวาจับไปแย่งเอามากินจนหมด ฮ่า ชื่นใจชื่นใจ ทิดหมายว่าก่อนที่สายตาของเขาและทิดอาจจะค่อยๆลอยละล่องและก็ดับวูบลงไปในที่สุด ทั้งสองมารู้สึกตัวกันอีกทีก็เมื่อรู้สึกว่ามีความร้อนอยู่รอบๆตัวของพวกเขา เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะ ทิดอาจร้องขึ้น เมื่อรู้ว่าตัวเองถูกผูกติดอยู่กับหลักไม้ และรอบๆตัวของเขาและทิดหมายก็เต็มไปด้วยท่อนไม้ที่ติดไฟ ตื่นกันแล้วหรือเฮ้อเฮ้อ เสียงของนายบ้านพูดขึ้นก่อนที่เขาและพวกของชาวบ้านจะรีบนั่งลงคุกเข่าโค้งคำนับเมื่อหญิงสาวสวยคนนั้นเดินเข้ามา ไม่ต้องพิธีรีตองข้าชักจะหิวแล้วจะกินพวกนี้ได้หรือยัง อีกนิดเดียวขอรับท่านแม่หญิง ราหูกำลังกลืนดวงจันทร์จะหมดแล้วขอรับ นายบ้านเอ่ยตอบ นี่มันอะไรกันวะมันจะกินพวกเราหรือยังไง ทิดหมายกล่าวพางมองไปยังปืนและย่ามของพวกเขาที่ถูกวางอยู่รอบนอกของกองไฟ เอาไงดีวะเห็นมันบอกว่าจะกินเราในตอนเดือนมืดและตอนนี้มันก็จวนจะหมดแสงแล้วด้วย ทิดอาจพูดอย่างคนสิ้นหวังก่อนที่เขาจะนึกขึ้นได้ว่าที่กระเป๋าหลังของกางเกงเขานั้นมีไฟแช็กของทิดหมายใส่อยู่ คิดได้ดังนั้นเขาจึงค่อยๆตะกุยนิ้วดึงรั้งกางเกงขึ้นก่อนจะใช้นิ้วคีบเอาไฟแช็กขึ้นมาแล้วเร่งจุดเผาไปที่ปมจนหลุด จากนั้นเขาจึงค่อยๆเลื้อยมือจุดไปที่เชือกของทิดหมายอย่างแนบเนียน เอาละได้เวลาแล้วขอรับแม่นายหญิง นายบ้านพูดขึ้นเมื่อเห็นว่าบัดนี้ดวงจันทร์ถูกราหูอมกลืนจนมืดมิด นายหญิงแลบลิ้นออกมาจากริมฝีปากก่อนจะค่อยๆเปลี่ยนร่างจากสาวสวยในคาบของนางฟ้ากลายเป็นอสุรกายหน้าตาน่าเกลียด มีกรงเล็บที่ยาวและแหลมคม มันค่อยๆเดินเข้ามาทางคนทั้งสองพร้อมกับพูดขึ้นว่า จะกินคนไหนก่อนดีนะเฮ้อเฮ้อ พูดไปก็มองไป ระหว่างทิดหมายและทิดอาจทว่าเมื่อมันเดินผ่านกองไฟเข้ามาใกล้พันฝ่าเท้าของทิดหมายก็ยันโคมเข้าไปที่หน้าอกของแม่นางหญิงเต็มแรง จนมันถึงกับส่วนเซ ล้มลงไปนอนดิ้นอยู่ในกองไฟ ทั้งสองรีบสลัดตัวออกจากบ่วงเชือกก่อนที่จะพากันกระโดดเข้าไปคว้าปืนและย่ามที่ถูกวางกองเอาไว้อยู่รอบนอก เสียงปืนดังขึ้นมาสองนัดก่อนที่จะค่อยๆพากันล่าถอยออกไปจากจุดนั้น แม่นายหญิงเป็นยังไงบ้าง เสียงของพ่อบ้านพูดขึ้นก่อนจะรีบพยุงร่างนั้นขึ้นมา ไปฆ่าพวกมันให้ได้อย่าให้พวกมันรอดกลับไปโดยเด็ดขาด อสุรกายร้องสั่ง ครับแม่นายหญิง นายบ้านตอบเสียงขึงขังก่อนจะค่อยๆกลายร่างเป็นเสือโคร่งวิ่งควบเข้าไปหาคนทั้งสองอย่างรวดเร็ว เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยระวังด้วยโว้ยไอ้ทิดไม้ ทิดอาจร้องบอกพร้อมกับใช้พานท้ายปืนกระแทกเข้ากับเหล่าชาวบ้านที่บัดนี้ได้กลายมาเป็นเหมือนพวกผีป่าเดินเข้ามาห้ามหันพวกเขาอยู่เจ็ดแปดตน เจ้ายังไงกันดีวะพรานไม้ร้องตะโกนถาม ไฟเราต้องวนกลับเข้าไปที่กองไฟ ทิดอาจว่า จะบ้าหรือเปล่าวะเราเพิ่งหนีออกมาจากที่นั่นได้แล้วเองจะให้กลับไปอีกเนี่ยนะ เออพวกนี้มันน่าจะกลัวไฟถ้าเรายืนหยัดมันถึงเช้าได้เราก็รอด พรานอาจว่าขึ้นมาเสียงดังก่อนจะต้องพากันม้วนตัวหนีเมื่อมีร่างของเสือโคร่งขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาใส่พวกเขาอย่างรวดเร็ว และหลังจากที่ตั้งตัวกันขึ้นมาได้ทั้งสองก็รีบวิ่งกลับเข้าไปยังกองเพลิงที่จากมา ครั้นเมื่อมาถึงก็พบเข้ากับอสุรกายที่เหมือนกำลังจะยืนรอพวกเขาอยู่ มันพุ่งตรงเข้ามาพร้อมกรงเล็บที่ยาวและแหลมคมก่อนจะตวัดเข้าไปที่ร่างของคนทั้งสอง โอ้ย ทิดหมายร้องขึ้นมาลั่นเมื่อเขาหลบไม่พ้นจากกรงเล็บของมันทิดอาจหยุดชะงักก่อนจะหันหลังไปคว้าเอาท่อนไฟขึ้นมาฟาดใส่ร่างของอสุรกายจนมันถึงกับหวีดร้องขึ้นมาลั่น ไปเร็วไอ้ทิดไม้ ทิดอาจว่าก่อนจะพากันกระโดดเข้าไปในวงเพลิง พวกมันต่างพากันเข้าลายล้อมแต่ก็ไม่สามารถลุยไฟเข้ามาหาพวกเขาได้ และถึงแม้ว่าทิดอาจและทิดหมายจะมีอาการหลอนสักเพียงใดแต่พวกเขาเองก็ต้องอดทนและยิ่งเมื่อได้รู้ว่ากระสุนปืนของพวกเขาไม่สามารถจะเจาะผ่านผิวหนังของพวกมันได้ ยิ่งต้องทำให้พวกเขาอดทนเพราะถ้าขืนเดินออกไปเมื่อไหร่ก็คงจะต้องกลับบ้านเก่าเป็นแน่ ไม่ไหวว่ะในนี้มันร้อนเกินไป เสียงของทิดหมาย อดทนเอาหน่อยราหูคายจันทร์เมื่อไรทุกอย่างมันก็น่าจะดีขึ้นอดทนหน่อย พรานอาจหันมาพูดซึ่งมันก็เป็นจริงเพราะเมื่อราหูคายจันทร์พวกชาวบ้านรวมไปทั้งเสือและอาสูรพันค่อยๆกลับกลายมาเป็นร่างของมนุษย์ นั่นเองจึงทำให้คนทั้งสองที่กำลังเก็บกดมาจากความร้อนจึงใช้ปืนระดมไล่ยิงพวกนั้นอย่างบ้าคลั่ง ไม่นานพวกนั้นก็พากันล้มตายกันกาดเกลื่อนจนไม่หลงเหลือไว้เลยแม้สักตัว เฮ้ยเรียบเป็นหน้ากองเลยทีเดียวฮ่าฮ่า ทิดอาจพูดขึ้นพร้อมกับหัวเราะขึ้นมาอย่างสะใจ ลิบางอาจจะมากินผานอย่างพวกเราจุดจบมันก็ไม่สวยแบบนี้ละเว้ย ทิดหมายเอ่ยขึ้นมาสมทบ และหลังจากที่รุ่งสางทั้งสองก็ออกเดินทางมุ่งหน้ากลับคืนสู่หมู่บ้านอย่างทันที ฮ่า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 โชคดีที่รอดจากเสือสมิงมาได้แต่ดันจะมาพาดท่าให้กับเพศสตรีเฮ้อเฮ้อ เสียงของเท่าเฟื่องหัวเราะขึ้นเมื่อได้ยินเรื่องราวจากปากของทั้งสอง โธ่ก็ทีแรกมันสวยนี่นะ นั่นแหละนั่นแหละความสวยคือภาพมายาอย่าได้หลงให้ได้เชียวไม่อย่างนั้นจะหาว่าข้าไม่เตือนเฮ้อเฮ้อเฮ้อ และหลังจากพูดคุยเรื่องนี้กันจบทั้งสามก็พากันนั่งกงเล่ากันต่อ อย่างมีความสุข และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากติดตามเรื่องใหม่ๆด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube โอตีคนเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ